แกไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนเนาะ
ว่าแบบคือเราเราแบบเรามีความสุขมากคือวันนี้ทุกคนแบบที่ก็ที่พี่เขาก็คิดมาเสนอมาเนาะว่าแบบว่าลองมาแบบบ้านแบบบ้านราชาวดีไหมเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็แบบว่ามีเด็กที่มีปัญหาความพิการทางสมองเนาะแล้วก็ร้อยละแปดสิบคือแบบว่าต้องติดเตียงบางคนแบบว่าออกมาไม่ได้เมื่อกี้อย่างที่เห็นในสนามไปทานข้าวนะคนแต่ก็มีส่วนที่ออกมา ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมีความสุขมากคือคือการทำบุญเนี่ยทุกคนคืออย่างวันนี้ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้คือมันแค่แบบมามอบความสุขให้เขาอะแต่สิ่งที่ได้วันนี้คือนอกจาก Joy Joy Day เนี่ยผมได้ความสุขผมได้รอยยิ้มที่เด็กมาเพราะว่าวันนี้แม่เนี่ยแล้วน้องบางคนน้องก็เลยเจอแล้วทุกคนดูเด็กวันนี้ครับทุกคนน่ารักมาก เราไม่ได้น่ารักเดียวแฟนคลับน่ารักด้วย ชมนะเนี่ย พี่นักข่าวก็น่ารัก เดี๋ยวกดเขากดไลค์กดลิงก์ทั้งหมดเลย
กับกับกับความสุขของเรามันมีความเป็นเด็กๆไง
คือมันมีความสุขมาก คือเอาจริงผมอะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้น้อยครั้งมาก คือครั้งล่าสุดก็ได้ไปกับครอบครัวแล้วไปแบบว่าเป็นเป็นทีมของโรงพยาบาล แต่ไม่เคยมาแบบเป็นแบบบ้านราชินีบ้านเด็กอะไรเงี้ยที่แบบว่า คือด้วยความที่เด็กอะมันกลายเป็นว่าจริงๆเราเราเราได้เห็นความหวังของน้องอะคือถึงแม้ว่าบางคนพิการอย่างเงี้ยแต่อย่างอย่างมีน้องคนนึงได้แชมป์พาราลิมปิกแล้วมาถึงมาก็มาพัฒนาตัวเอง แล้วเราก็เห็นที่น้องได้เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนหลายๆคนรวมกันเป็นความสุขของเรามันกลายเป็นว่า มันมีความสุขจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ได้ทำสักอย่างที่มีประโยชน์ ที่มันมีคนได้รับ
เพื่อให้มันมันเป็นการส่งต่อความสุข แฟนๆก็ happy
Happy ไหมครับ Are you happy? But actually I have to say that we have that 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 English.
โกรธแล้วนะช่องวันส่งเรือขิงเนี่ย
ไม่จริงๆกับกิจกรรมนั้นมันมีหลากหลายเลยเนาะนอกจากมีกิจกรรมกับแฟนคลับด้วย
ใช่ครับตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมกินหมูกระทะจอยๆคือมันเกิดจากการที่เราชวนเริ่มชวนเรื่อยๆว่าเฮ้ยจะปิดร้านหมูกระทะเลี้ยงนะคือแบบว่าคือเรารู้สึกว่าแฟนคลับที่มาตามเราอะไรอย่างเงี้ยเราจริงๆก็แบบเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างสนิทสนมนะในส่วนของต้าห์อู๋แล้วก็แฟนคลับบางทีเราแอบรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนคลับรู้ชีวิตเราดีกว่าเราด้วยซ้ำ
เอ๊ะ
ใช่แบบรู้รู้เยอะกว่าเราอีกอ่ะซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะชีวิตเราก็ใช้ค่าใช้ไปเรื่อยๆเรียกได้ว่ารู้ใจ เออแล้วก็แบบว่าเลยแบบอยากจะชวนมาจอยๆมากินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแบบเรายังชิวๆอ่ะเนาะปีนี้ก็ไม่มีหมูกระทะไปก็อาจจะจำกัดคนได้บ้างจำนวนหนึ่งอะไรอย่างนี้เราก็แบบ ก็ขอบคุณด้วยทางร้านแล้วก็ขอบคุณทางแฟนคลับด้วยที่มาจอยๆนะครับ วันนี้กิจกรรมตอนเย็นจัดเต็ม
แน่นอน
หมูกระทะเต็มเตา
เต็มเตา อะไรวะ หมูกระทะ
ก็ จริงๆรู้สึกว่า ยี่สิบหกปี ปีนี้ปีที่ยี่สิบหกแล้วเนาะดีใจมากคือเราเรามองตัวเองย้อนกลับไปสามปีที่แล้วเริ่มเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า กล้าจะก้าวเข้ามาเริ่มในวงการเองแล้วก็ได้ได้ทำตามความฝันได้ชนะรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณปีวันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆที่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ต้าห์อู๋ ทำกับผลงานตัวเองทำซีรีส์ออกมาแล้ว มันมันมีมันมันมีความสุข แล้วก็มันมีมันมีปลายทางว่าอยากจะทำอะไรต่อ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ยังให้โอกาสได้เห็นความสามารถของต้าห์อู๋และครอบครัวซึ่งในปีนี้นะครับก็
อย่างนี้ก็
เอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อนกับการกับกับการกับผลงานเยอะกับการกับอีเวนต์ เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิผลงานก็เยอะอีเวนต์ก็เยอะ
ก็ควบคู่กันไปเลย
ได้ เดี๋ยวรอดูแบบ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่เสร็จเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้เลยอย่างนี้ต้องปีนี้แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้อัปเดตเลย อ่า ถ้าอยากติดตามก็ติดตามช่องวัน
เออ
อ๋อวันบันเทิงวันบันเทิงสั้นติดตามได้เลยนะครับผมเนี่ย ทั้งหมด มีความสุขครับ มันแบบว่าได้มาทำอะไรด้วยกันแล้วก็ มันได้ทำอะไรไปด้วยกันมันได้เที่ยวไปเที่ยวอ่ะก็รู้สึกว่าคือในความสุขของชีวิต
ตอนนี้ก็เป็นไรอ่ะไม่มีนะ
ค่ะ
ถอดเลย
อะไรกัน
เออ
โอ้
อันนี้ใครให้อย่างนี้ครับ
อะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่ครับมันมันมีความมันมีความหมาย บอกไปว่าแค่นาฬิกานี้เนี่ยเวลา
แล้วแกรู้ว่าสาววายคนไหนฟินสุด
ตื่นเต้นจริงเลยอ่ะ
คนนู้นค่ะ
มีอะไรแล้วเขาบอกว่าจากยี่สิบเจ็ดเนาะ
เขาแก้มแดงเขาแบบเขายิ้มเขินสุดกว่าใครเลยอ่ะ
แล้วก็ชอบแบบว่าเอาของ ชอบแบบทำตัวมีพิรุธอ่ะ ตลกอันนี้ตลก
เราเรา
อยากอยากให้คุณแม่ฟังอีกก่อนดีกว่าเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีภาพผมเอาไว้
ก็เล่าให้พวกเราก่อนเราจะบอกบอกว่า
เดี๋ยวเขารู้
กระซิบกระซิบก่อน
ไม่ได้ยิน โอ้โห แกก็ไม่เล่าเลย ทำไมต้องตลก
แล้วคำอวยพรที่ออฟโรดอวยพรให้เรา
เขิน
เขาบอกบอกอะไรบ้าง
ก็ปกติก็แบบว่าโตขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ทั่วไปแค่ birthday พิมพ์มานู่นนี่นั่นแบบว่ามีนี่แล้วอย่างนี้อย่างนี้แบบว่าสามปีที่เราเปลี่ยนไป
สามปีอะไรเขาก็ยัง
เอาง่ายๆมันเป็นมันเป็นประโยคประโยคที่แบบว่าเรา เหมือนผมบอกพี่อะรักนะ
เออ
ปกติอยู่แล้ว
แล้วเรามีอะไรจะบอกเขาไหมขอบคุณที่ของขวัญนาฬิกาอะไร
ขอบคุณนะคือมันของมันเหมาะกับพี่มาก
ประโยค
พี่ไม่เคยซื้อนาฬิกาไม่เคยอยากให้เวลา ไม่เคยมีเลย แต่ว่า แต่ว่า พี่ดีใจอ่ะคือมันเป็นของที่เรา
นี่รู้สึกว่ามันเป็นไร่แล้วนะสวน
คือแบบ มันเป็นของที่เรารู้สึกว่าคือบางทีเราดูเราดูโทรศัพท์ก็ได้แต่การผจญภัยมันก็ ดีไหมฮะดีไหม ดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสาย
แล้ว แหวนก็ใส่เล่นฟิตเนสแล้วอันนี้เขาเอานาฬิกาเล่นฟิตเนสได้มั้ง
รถหนึ่งคัน
คุณ
spoil ได้ว่าเราอยากรู้ว่าเราของขวัญ
ทริปนะฮะกินเจ บอกไม่ได้บอกไม่ได้แต่ว่ามันเป็นของที่ในประเทศไทย ที่จะเป็นหิมะแล้วก็ทะเลทราย เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าแต่ว่ามันอาจจะแปลกๆอุ๊ยอย่าไปบอกเขานะทุกคน
ห้ามบอกออฟโรดนะ
มันแค่นี้ อยู่ใน TikTok ใช่คือเราบริจาคไปนะฮะมูลค่าห้าหมื่นบาท ก็ ก็เป็นการสมทบทุนระหว่างต้าห์อู๋กับแฟนคลับด้วย แล้วก็โอนเข้าไปเดี๋ยวนี้นะทุกคนการทำบุญเนี่ยมันง่ายมากนะผ่านระบบ e-donation โอนปุ๊บเข้าสรรพากรปั๊บเขารู้เลย เขารู้เลยตอนแรกไม่รู้พอเราทำบุญปุ๊บรู้เลยไอ้นี่อ่า ใช่ก็เลยทำทุกอย่างที่ถูกต้อง ของขวัญวันเกิดปีนี้จริงๆสิ่งที่จะตั้งใจทำที่สุดคือการที่เราเป็น หมายถึงว่าคือปีนี้ผมผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันมันค่อนข้าง work แล้วแล้วแล้วมันจริงแหละคือในปีก่อนๆเรารู้สึกว่าเราทำแหละเราเต็มที่แหละแต่ว่ามันมันไม่มันไม่ อยากจะมอบร่างกาย ก็ จริงเหรอจริงไหมเนี่ย พูดจริงไหมเนี่ย
ก็คือมาโฟกัสในเรื่องของการสุขภาพ
ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันไม่ใช่แค่หุ่นดีมันคือสุขภาพดีด้วยคือปีที่แล้วยอมรับเลยว่าพอขึ้นคอนเสิร์ต LAZ วันกับมันมีแบบ มันเหนื่อย ปีที่แล้วแบบว่าพอขึ้นคอนเสิร์ต LAZ วันรู้สึกว่าอุ้ย ทำไมเหนื่อยแล้ววะ เลยพูดประโยคนึงว่าสู้เขาเด็กๆปีนี้เลยรู้สึกว่าเผื่อมีคอนเสิร์ตอะไรแบบนั้นอีก จะได้ไม่เหนื่อย อ่า ใช่คิดว่านะจะตอบเลยว่าเรื่องเรื่องนี้แหละหลังจากนี้ก็เริ่ม ชอบแล้วด้วยด้วยความที่ผมไปเพราะว่ามันมันมีสังคมออกกำลังกายที่เข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นอย่างในช่องวันพี่เฟิร์นนก พี่เฟิร์นนกเนาะพี่วี พี่เจดคือผมไม่เข้าใจว่าพี่เจดเข้ามาทำไม เพราะว่าเขาหุ่นดีอยู่แล้ว มันค่อนข้างจะกดดันโดยเทรนเนอร์นะเทรนเนอร์บอกว่าเนี่ย ต้องแล้วผมจะคอยโดนหลอกสั่งตลอด เพราะที่เนี่ยพี่วีพี่เฟิร์นรู้ว่าต้าห์อู๋ต้องวิ่ง ใช่ ซึ่งเขาก็เอามาเหมือนกัน ซึ่งมันทำให้เขาทำไม่ได้เลย และจริงๆพี่ผมสร้างห้องแชทไว้เลยนะ เป็นแบบเกี่ยวกับห้องซ้อม เดินก่อนอะไรฮะ เดินวันละก้าว ไม่ใช่เดิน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 คนละก้าวนะเดินวันละก้าวอย่างน้อยเดินหน่อย ตอนนี้เหรอฮะ คือต้องรูปดูครับว่ามัน คือมันเป็นรอนอย่างเงี้ยเลยฮะ
ซิกแพคเหรอ
อ๋อคุณ ไม่แต่ว่าแต่ว่าหุ่นดีหุ่นดีเพราะว่าจริงจัง
ว้ายชุดวันเกิด
ชุดนะปิงต่อเต่า ปิงต่อเต่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ อ่ะดูจากเสียงหัวเราะ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา ไม่คิดว่าแบบเฮ้ยแต่งเป็นต้าห์อู๋แต่งมาเป็นตัวเอง คืออย่างน้อยอ่ะมัน เต่ามัน เลเวลเดียวง่ายไป กลัวตุอะไรง่ายไป ผมบอกเลยว่า ต้องดู
เออ
เดี๋ยวรู้เลยแบบคือผมแบบพร้อมแบบพร้อมจะ present เดี๋ยวเจอกันวันนี้หกโมงครึ่ง
ขอเราลอมได้แล้วมั้ง
ก็วันนี้
ตะเล็กตะน้อยอ่ะ
พูดไป ก็ขอบคุณมากจริงๆครับที่มาร่วมกิจกรรมในงานวันเกิดของต้าห์อู๋นะครับก็วันนี้ก็ได้มอบความสุขกับทางบ้านราชาวดีชายไปแล้วเรียบร้อยเราที่มีความสุขและอยาก ก็ขอบคุณที่รักและ support มาตลอดนะครับ เดี๋ยวใครที่ได้ลองดูในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวในไลฟ์จะเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับก็รับชมกันได้เลย ที่ได้เจอกันนะฮะบ๊ายบาย
ทำไมนะเราสัมภาษณ์
อะไรนะ เป็นโชว์ไปหรือเปล่าพี่ โชว์เกินไปอ่ะ
เหรอ สักครู่หนึ่งนะคะ เนื่องจากวันนี้สื่อมวลชนเราเยอะจริงๆนะคะ เก้าร้อยชีวิตนะคะ อ่า insert ก่อนนะคะพี่ต้าห์อู๋ ถ้ายกแขนอีกจะตัดมือทิ้งนะคะ ที่สำคัญวันนี้นะคะใครที่มาในงานรวมถึงพี่สื่อมวลชนทุกคนนะคะมาเออไม่เป็นไร ไม่ยกแขนแล้วนะคะใครที่มางานนะคะลงโซเชียลติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ ต้าอู่อะไรเอ่ยต้าอู่จอยจอยเดย์สองพันยี่สิบสี่นะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ ใครไม่ติดขอให้ท้องเสียนะคะ พูดเล่นขอโทษด้วย นะคะ เออ เย็นนี้ทุกคนไปกินหมูกระทะกันหรือเปล่าคะ เลิศต้าอู่มีเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่รู้ ติดต่อนะคะ เออ วันนี้ออฟโรดไปไหมครับพี่ต้าอู่ ต้าอู่ขา วันนี้ออฟโรดไปไหมคะเย็นนี้ เอ้ย ไอ้บ้า และที่สำคัญวันนี้ทีมต่อเต่าคาดหวังออฟโรดนะคะวันนี้ โอ้ เลิศ เออนะคะ เรียบร้อยไหมครับพี่พี่สื่อมวลชนทุกท่าน เรียบร้อยนะคะโอเค ขอบพระคุณค่ะเลิศตรงนี้นะคะ เร็วค่ะแฟนคลับรอเหือดแห้งแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ เธอที่แซวรู้จักกันนะคะไม่ไม่เอออย่าไปตีอย่าตีในทวิตนะคะ อย่าไปด่าในทวิตนะคะ สุดสุดสุดจะอย่านะอย่านะ ฉันโดนด่าแล้วเธอใจเย็นแล้ว เออนะคะ อย่าถอดออกนะคะวันนี้ เจอขโมยแน่นะคะ เลิศจริงๆเมื่อกี้ถามต้าอู่ว่าตีมอะไรนะคะแต่ว่าพี่นุ่นมีพิรุธสุดเลยค่ะเมื่อกี้ค่ะ ล็อกแรกสุดเลยค่ะเออตรงนี้ ตาเล็กเหรอคะ ใครมีตาเล็กวะ มีตาเล็กอยู่แล้วนะคะ เออ เป็นเต้าหู้นะคะ เป็นน้องเต้าหู้ ไอ้บ้า คนอะไรยิ่งโตยิ่งน่ารักนะคะ แต่วันนี้คาดหวังออฟโลกนะ รักแท้ต้องใส่ใจ กระเพราไก่ต้องไข่ดาวค่ะ ดี อ่านะคะขอบคุณต้าอู่ค่ะ ต่อไปเราอะไรกันนะคะ เชิญค่ะคุณพี่ไปค่ะ
ต่อไป ต่อไปจะเล่นกิจกรรมนะคะแจกของให้กับน้องๆนะคะ